ที่ปรึกษาของนายกเป็นตำแหน่งทางการเมืองเช่นเดียวกันเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นเดียวกันปัญหาก็คือณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นเพราะถูกห้ามทางการเมืองถูกห้ามยุ่งเกี่ยวหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองดังนั้นคนที่แต่งตั้งณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นที่ปรึกษาของนายกคือแพทองธารชินวัตรคุณกระทำผิดกฎหมายชัดเจนก็กฤษฎีกาเขาตีความไว้แล้วไงคำว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้รวมความหมายกว้างกว่าข้าราชการการเมืองซึ่งรวมที่ปรึกษาของนายกไปด้วยปัญหาก็คือว่าคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ถ้ามีคนไปร้องไม่ต้องท่าหรอกเดี๋ยวเขาไปโทรไปร้อง
เอาแล้วอุ๊งอิ๊งส่อตกม้าตายดื้อๆท่านผู้ชมแบบเดียวกับ เศรษฐาเลย นี่คปท.บอกว่า มึงไปแต่งตั้ง ไอ้เต้นได้ยังไงเป็นผู้ช่วย เพราะนะกฤษฎีกาบอกแล้วว่าการเป็นผู้ช่วยและ นายกก็ถือว่าเป็นข้าราชการการเมือง มีตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งไอ้เต้นเนี่ยมันโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วไปแต่งตั้งได้ยังไง เดี๋ยวเขาจะไปร้องแล้วปอท.จะไปร้องให้ตรวจสอบ นี่ถ้าเกิดว่าแต่งตั้งไอ้เต้นผิดนะ มันก็จะตกม้าตายแบบเศรษฐาเลยท่านผู้ชม <laughs> เตรียมหัวลอกกากดังๆแต่ก็ไม่มีใครคิดถึงนะ เรื่องนี้นะทำไมไม่มีใครคิดถึงเลยวะ ใช่ไหมหรือเขาเพิ่งนึกออกวะ นะครับ ไม่เป็นไรนะนึกออกช้าก็ดีกว่ายังไม่นึกออกก็แล้วกัน เขาก็แต่งตั้งมา สักพักหนึ่งแล้วแหละแต่เพิ่งนึกออกกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> นะฮะแต่งตั้งไอ้เต้นเป็นผู้ช่วยนะ งานนี้นะครับก็เรียกว่าถ้า โดนนี่ก็ตกม้าตายแบบเศรษฐาเลยเศรษฐาก็แต่งตั้งไอ้ รัฐมนตรีถุงขนมอ่ะเป็นรัฐมนตรี อันนั้นก็ตกม้าตายเอาดื้อๆนะ โอ้โหงานนี้อุ๊งอิ๊งซวยแล้ว งานเข้าแล้วอุ๊งอิ๊งจะเป็นรัฐมนตรีนายกที่เรียกว่าอายุน้อยที่สุด แล้วก็อายุสั้นที่สุดหรือเปล่า พอนี่เพิ่งมาเป็นนายกได้3 เดือนเอง <laughs> นะครับ ใช่ไหม มันต้องใช้ เขาเรียกว่ากฎหมายมาตรฐานเดียวกันสิ ถ้าเศรษฐาหลุดอุ๊งอิ๊งก็ต้องหลุดด้วย นะฮะ เพราะเต้นมันโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตอยู่แล้วเพราะมันมีคดีความ นะ มันก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งอะไรได้มันเป็นได้แค่ผู้ช่วยหาเสียงอะแต่นี่มึงเป็นที่ปรึกษานายกอะ